เนี่ยนะครับวันนี้คันสุดท้ายได้รถที่ ปรับปรุงใหม่ด้วยนะครับมีปลั๊กพื้นที่นั่งเสียดายนะครับคันที่15ผมได้คันที่13ได้รถเก่ากว่าแต่ไม่เป็นไรครับเดินทางใกล้ๆบ้านโป่ง รอแล้วก็เวลาออก ประมาณ10 นาที
ไม่เสียเวลานะ